สวัสดีค่ะ อาจารย์เหมียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนวิธีการพันตอขาระดับใต้เข่ากันค่ะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อลดบวม แล้วก็เตรียมตอขาที่จะใส่ขาเทียมในอนาคตค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็ได้แก่ผ้ายืดนะคะ ขนาดความกว้าง 4 นิ้วค่ะ โดยที่เราจะให้คนไข้ไป 2 ผืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนวิธีการพันเลยค่ะ เรามาเริ่มพันตอขาเลยนะคะ โดยที่เราจะถือผ้ายืดด้วยมือข้างที่ถนัดในลักษณะหงายผ้าขึ้นค่ะ จะได้กลิ้งผ้าง่ายนะคะ พันบริเวณเหนือเข่า 1-2 รอบ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผ้ายืดหลุดค่ะ หลังจากนั้นพันปิดปลายตอ เราจะพันปิดปลายตอ 2 รอบนะคะ นี้รอบที่ 2 หลังจากนั้นก็จะเริ่มพันเป็นรูปเลข 8 ค่ะ โดยที่เวลาที่เราพันเราก็จะเน้นให้แน่นบริเวณตรงปลายตอนะคะ พันขยับขึ้นไปให้ผ้าทับกันความกว้าง 2 ใน 3 ของผ้าค่ะ พอถึงเข่าแล้วเราก็ ลงมาพันปิดปลายตอเหมือนเดิม 1 รอบ แล้วก็พันเป็นรูปเลข 8 เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็พับชายผ้าเข้า แล้วก็ติดด้วยเทปค่ะ เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการพันผ้ายืดไปแล้วนะคะ เราก็ต้องแนะนำเรื่องของการดูแลผ้าให้กับคนไข้ด้วยค่ะ โดยที่เราจะให้ผ้า 2 ชุดนะคะ เพื่อที่จะสลับกันซัก เวลาซักก็ให้แช่ในน้ำสบู่หรือผงซักฟอกอ่อนๆ ใช้วิธีการขยำไม่ขยี้ หลังจากนั้นให้ตากในแนวราบค่ะ แล้วก็ตากในที่ร่มลมโกรกนะคะ เวลาให้คนไข้พันก็ต้องพัน 24 ชั่วโมง เว้นเฉพาะตอนอาบน้ำ โดยที่จะให้แกะคลายออกทุก 4-6 ชั่วโมง หรือว่าสามารถแกะออกก่อนได้ ถ้าเกิดรู้สึกว่าผ้าที่พันนั้นหลวมหรือว่าแน่นเกินไป โดยที่เวลาแกะคลายออกก็ไม่ควรทิ้งไว้เกิน 15-20 นาทีค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะสามารถพันตอขาแล้วก็ให้คำแนะนำกับคนไข้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ขอบคุณค่ะ